สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Sodachannel1 นะคะ ช่องนี้เป็นช่องดีๆ ที่มีทริคและก็สูตรง่ายๆนะคะ ที่จะจับทางเลขยี่กี่นะคะ ยี่กี่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะคะ เพราะว่ายี่กี่เนี่ยมีวันละ 88 รอบนะคะ เราสามารถเลือกแทงได้เลยนะคะ แต่แอดก็ไม่แนะนำให้เล่นทั้งวันนะคะ เรา ควรจะมีสเต็ปในการเล่นแล้วก็กำหนดทุนกำหนดยอดที่เราต้องการว่า เอ้ย เราอยากได้ 300-400 เราต้องกำหนดตัวเองแล้วว่าเราจะตามได้ภายในกี่รอบ เรามีทุนเท่านี้ เราจะตามได้กี่รอบ เอากำไรวันละเท่าไหร่นะคะ ได้หยุดหลุดทบ แล้วก็ต้องรู้จักพอ รู้จักเล่นนะคะ แล้วเราก็จะได้ถอนนะคะ ใช้สติในการเล่นมากๆนะคะ วันนี้แอดก็จะมีทริคง่ายๆอีกแล้วนะคะ มาฝากนะ วันนี้ทริคของแอดก็คือให้สังเกตเลข 2 ตัวล่างนะคะ ถ้าเลข 5 มาหน่วยล่างเมื่อไหร่นะคะ เราจะตาม 5 ผลจะออกมาภายในไม่เกิน 4 รอบนะคะ อยู่ใน 3-4 รอบนะคะ เรามาลองไล่ดูกันเลยนะคะ ตามแอดดูนะคะ 5 มาหน่วยล่างนะคะ วันนี้แอดใช้ผลของห้องแดงนะคะ lottovip วันที่ 17 เมษายนนะคะ เราจะเห็นว่ารอบที่ 21 5 มาหน่วยล่างนะคะ เราจะตาม 5 นะคะ เป็นไงคะ ผลออก 9 8 5 8 9 นะคะ มารอบแรกนะคะ รอบนี้ผ่านนะ แล้วก็รอบที่ 24 หน่วยล่าง 5เราก็แทงรอบต่อไปนะคะ วิ่งบนลูดล่างนะคะ เราก็จะได้ แล้วนะคะ รอบแรกเลยนะคะ 5 5 6 นะคะ ไล่ดูนะคะ ไล่ตามแอดไปเลย เพราะว่าสูตรทริคต่างๆที่แอดเอามาลงนี่คือแอดใช้เล่นเองแทงเองนะคะ ก็มันเป็นสูตรดีๆเนาะ ก็อยากจะให้ ทุกคนได้นำไปปรับเปลี่ยนใช้ กับเว็บที่ตัวเองเล่นนะคะ เว็บไหนก็ได้นะคะ เรามาย้อนดู ซิ ย้อนดูของวันที่ 2 นะคะ 5 มาหน่วยล่างนะคะ รอบแรกเลยเราตาม 5 ผลออกรอบแรกที่เราตามนะคะ คือ 753 โอเคผ่าน ไล่ดูนะ สำหรับมือใหม่ที่ว่าแอดไม่อยากให้ต้องไปเสียเงินค่าห้องค่าสมาชิกนะคะ เราสามารถมีเลขเก็บไว้แทงเองได้ รอบ 40 นะคะ 5 มาหลักหน่วยตาม 5 นะคะ ผลรอบแรกยังไม่มาเนาะ มารอบ 2 คือ 895 โอเค รอบที่ 46 นะคะ 5 มาหน่วยล่าง ตาม 5 รอบแรกยังไม่เข้า มาเข้ารอบ 2 นะคะ ผล 051 กับ 56 นะคะ อันนี้เราได้เด้งนะคะ รอบที่ 50 นะคะ ผล 2 ตัวล่าง 4 5 5 มาหลักหน่วยนะคะ ให้ตาม 5 รอบแรกยังไม่มา มารอบ 2 นะคะ 19554 นะคะ อันนี้เราก็ได้เด้งเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ทริคง่ายมากๆเลยเนาะ รอบที่ 58 นะคะ 5 หน่วยล่างตาม 5 รอบแรกยังไม่เข้านะคะ รอบ 2 ยัง รอบ 3 ยังหลุดมารอบที่ 4 นะคะ อันนี้ทุกคนต้องเตรียมทุนของตัวเองไว้เพื่อทบด้วยนะคะ การล่าเลขนะ รอบที่ 63 นะคะ 5 หน่วยล่างนะคะ ตาม 5 ผลออก 550 นะคะ รอบแรก แค่นี้เราก็ได้ถอนแล้วนะคะ ต่อวัน อย่าไปนั่งจิ้มทั้งวันนะ เราต้องมั่นใจในทริคของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ รอบที่ 17 หน่วยล่างนะคะ มา 5 ผลมารอบแรกเลยนะคะ 435 นะคะ เรามีคนถามแอดว่า เอ๊ะ แล้วทริคต่างๆเนี่ย มันสามารถใช้กับห้องอื่นได้ไหม เดี๋ยวเราลองมาดูห้อง7เรามาดูห้อง7กันเนาะ เรามาดูผลของห้องเจษดานะคะ ห้องธรรมดานะ หน่วยล่าง 5 นะคะ รอบที่ 6 หน่วยล่าง 5 เราตามวิ่งบนรูดล่างนะคะ ตาม 5 นะคะ ผลออกรอบที่ 7 6 4 5 โอเค รอบนี้ผ่านนะคะ รอบที่ 11 15 นะคะ ตาม 5 นะคะ วิ่งบนรูดล่าง มารอบ 3 นะคะ 8 5 นะคะ แล้วก็รอบ 15 ผล 15 รอบแรกยังไม่มานะคะ มาเข้ารอบ 2 ผล 352 นะคะ โอเคผ่าน รอบที่ 18 นะคะ ลงท้ายด้วย 5 ผลจะมาออกรอบที่ 19 นะคะ 95 นะคะ รอบที่ 21 หน่วยล่าง 5 ตาม 5 นะคะ ออกรอบที่ 3 วิ่งบนรูดล่างนะคะ เราจะไม่เสียดายนะ ถ้ามันออกหลักร้อยนะคะ ไปคำนวณสเต็ปการเล่นให้ดีๆนะคะ รอบที่ 37 95 นะคะ ผลมารอบที่ ตามรอบที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ ผล7ผล 4 7 5 7 5 อันนี้เรา ได้เด้งนะคะ อันนี้ห้อง 7 นะ อีกสักรอบหนึ่งเนาะ รอบที่ 42 95 นะคะ ตาม 1 2 ตามมารอบที่ 3 นะคะ ผล 4 5 6 นะคะ ไล่ดูนะคะ อันนี้เป็นรอบล่าสุดถึงรอบล่าสุดที่แอดอัดคลิปนะคะ เราไปดูเจษฎา VIP ว่าทริคนี้จะใช้ได้กับเจดห้อง V ไหมนะคะ รอบที่ 5 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวล่าง 65 นะคะ หลักหน่วยคือ 5 เราตาม 5 นะคะ มารอบแรกผล 654 นะคะ ไป ยาวไปยาวไปนะคะ ง่ายๆนะคะ เอาทริคง่ายๆไปใช้ก่อนนะสำหรับมือใหม่นะคะ อย่าเพิ่งไป advance นะคะ รอบที่ 49 ผล 555 หลักหน่วยล่างนะคะ ใช้ตามในรอบต่อไปวิ่งบนรูดล่างนะคะ เลขล่า ผลมารอบที่ 3 557 นะคะ ก็รอบที่ 53 95 นะคะ ตามรอบแรกมาแล้ว 054 นะคะ อันนี้รอบที่ 55 ล่าสุดลงท้ายด้วย 5 เหมือนกัน เดี๋ยวก็ไปดูผลว่าจะออกอะไรนะคะ โอเค แอดว่าทริคนี้นะคะ ง่ายๆใช้ได้จริงนะคะ ยังไงเพื่อนๆ ลองเอาไปปรับใช้ดูในเว็บที่ตัวเองเล่นดูนะคะ ถ้ายังไงแอดก็ฝากห้อง Sodachannel1 ไว้ด้วยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมาอีกนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ